สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนามีน และก็ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะ ใครที่ลัคนามีนนะคะ ก็ดูได้ทุกเรื่องเลย งานเงินความรักสุขภาพ แล้วก็ ใครที่ราศีมีนนะคะ หรือว่าดูตามวันที่เกิดก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 19 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 21 มีนาคมนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะคะเวลาดูนะคะ ก็ลองแยกดูนะคะว่า energy ตัวคุณกับ energy สภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวแม่หมอก็อาจจะสรุปเป็นช่วงๆให้ฟังนะคะ แต่ถ้าวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ <laughs> รีบ ไพ่ประจำตัวนะคะ ช่วงนี้ไพ่ประจำตัวได้ไพ่7ถ้วยนะคะ Seven of Cups นั่นเองนะคะ ไพ่7ถ้วยหมายถึงอะไร คุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณกำลังสนใจ 1 2 3 4 5 6 7 ตามจำนวนถ้วยเลยนะคะ สิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นงานอดิเรก 2 ก็คือคนที่เข้ามา หลายๆคนเป็นเรื่องของความรัก หลายๆคนเป็นเรื่องของเพื่อน หรือการงานเนี่ยที่จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ เอาง่ายๆเลย ไฮไลท์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าความคิดส่งออกนอกก็เยอะนะ คือชอบคิดเรื่องอื่น แต่ว่าไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเนี่ย อันนี้อาจต้องระวังนิดนึงนะ สิ่งที่ดีก็คือว่าการใช้จินตนาการนะคะ หรือว่าความคิดสร้างสรรค์ในเดือนนี้ของคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะดี อันนี้คือ Highlight Energy ของตัวคุณในช่วงพฤษภานี้นะคะ วันที่อัดคลิปเป็นวันที่ 15 พฤษภานะ ดังนั้นคุณสามารถดู cover ไปจนถึงวันที่ 15 มิถุนาเลยก็ได้นะ ไพ่ประจำตัวไปแล้วเนอะ ก็ มาถึงไพ่ใบที่2กันบ้าง เดี๋ยวปรับสีให้นะคะ เดี๋ยวนะ ไพ่เงินมาแล้ว ไพ่เงินมาแล้วนะคะ ใครที่ถามว่าการเงินการงานน่าจะเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกว่า มีโชคดีในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครรอคอยข่าวดีเรื่องของการเงินอยู่นะ คุณจะได้ข่าวดีในเรื่องนั้นนะคะ มีการเริ่มต้นกิจการใหม่ๆ เงินที่รอคอยก็จะได้นะคะ ใครที่คาดหวังในการเก็บเงินสักก้อนนึงเล็กๆ เก็บได้แน่นอนนะคะ ก้อนใหญ่เดี๋ยวไปลุ้นก่อนนะ ยังไม่เห็นไพ่ใหญ่ ใบที่3 High Priestess นะคะ ช่วงนี้ก็คิดถึงคนรักไหม ช่วงนี้คุณมีความแบบ เขาเรียกว่าคิดถึงแฟนอยู่บ่อยๆหรือเปล่า อยู่บ้านความรักก็ดูหวานแหววกันดีนะ ช่วงนี้เอาอกเอาใจกันหน่อยก็ความสัมพันธ์น่าจะเป็นไปได้สวยค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะ คนโสดมาแล้วนะ คนโสดที่เป็นคนสุภาพสตรีนะ มีผู้ชายเข้ามาแล้วนะในเดือนนี้ มีคนเข้ามาจีบไหม หรือมีคนผ่านมาสนใจบ้างไหม เดือนนี้จริงๆชาวราศีมีนเป็นคนเนื้อหอมนะ จริงๆน่าจะมีคนเข้ามาให้ความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าใครมีคนคุยนะคะ ช่วงนี้เขาจะรู้สึกว่าคุณสวยมาก หรือมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษนะคะ นี่ คือคนที่เข้ามา เขาเข้ามาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราอะดึงดูดและก็มีเสน่ห์ดูดีนะคะ แบบนั้น แต่ว่านิดนึงนะ นิดนึงก็คือว่าคนที่เข้ามาคุณต้องเช็คดูดีๆก่อนนะ คุณอย่าเพิ่งแบบว่า ตกลงปรงใจหรือว่า พัฒนาความสัมพันธ์ อัปเกรดความสัมพันธ์ให้กับเขา อัปเกรด status ให้กับเขานะ ให้ดูๆไปก่อน เพราะว่ามันมี High Priestess เนอะ มันมีเข้ามาหลายคน มีใครคนใดคนหนึ่งเจ้าชู้นะคะ หรือง่ายๆว่าก็คือจับปลาหลายมือนั่นแหละนะ คุณเห็นอันนี้ไหม มีแต่มือ มีแต่มือยื่นมือเข้ามานะคะ คือไพ่มันก็จะบอกว่าเขาไม่ได้เข้ามาเพราะเสน่ห์ของเราอย่างเดียวนะ เขาก็เข้ามาเพราะว่าหวังผลประโยชน์อะไรจากเรา หรือหวังให้เราช่วยเหลือทางด้านการงานของเขานะคะ ก็คือเข้ามาใช้เราแหละ อ่ะ ไปต่อกันที่ มีใครบางคนแอบสนใจคนนอกด้วยนะ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยนะ <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าคนอื่นเขายังรู้สึกว่าเอาอกเอาใจหรือน่าสนใจมากกว่าแฟนของเราเลยอะไรเงี้ย เพราะช่วงนี้แฟนของเราอาจจะค่อนข้างที่จะหมั่งเมินหรือเฉยๆไปนะคะ ดูไม่ค่อยสนใจเราเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็อาจจะพูดจาไม่ดีกับเราหรือทำให้เราแบบหงุดหงิดอารมณ์เสียอย่างเงี้ยนะ ทำตัวเป็นคนแก่อยู่บ้าน อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครมีคู่จะรู้สึกว่าชีวิตคู่ของตัวเองไม่ค่อยมีสีสัน แล้วก็น่าเบื่อน่าหงุดหงิดในช่วงนี้หรือเปล่า อ่ะ แต่พอมันมีคนภายนอกเข้ามานะ มันก็เลยรู้สึก คนเนี้ยเขาก็ดูแบบมีสีสันในชีวิตเรานะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูน่าสนใจแหละ ก็แอบมีความสนใจแบ่งปันไปให้คนอื่นนะ สักนิดนึงนะ บางคนก็ให้เยอะเลยแหละ อันถัดมาความรักเอาเป็นว่าก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าคนโสดมีคนเข้ามาไหมมีนะ แต่ว่าดูๆไปก่อนนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงที่จะตกลงตรงใจ <laughs> ตกลงปรงใจ โอเค ยังอยู่ระหว่างการเป็น choice ของกันและกันนะคะ คนมีคู่ก็ตามนั้น อ่ะ ไปดูเรื่องของการงาน งานประจำเป็นยังไงบ้าง ในส่วนของการงานนะ หลายๆท่านอาจจะโดนเจ้านายเร่งงานหรือว่าตามงานมีงานด่วน คือช่วงนี้เขาจิกคุณเยอะอยู่ อันที่2ก็คืออาจจะเจอเจ้านายเจ้าระเบียบ อันที่3ก็คือชอบสั่งอยากให้ได้ดั่งใจ แล้วก็เจ้านายเอาแต่ใจนะคะ ช่วงนี้นะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีเจ้านายเป็นผู้หญิง งานประจำยังไปได้เรื่อยๆ งานราชการก็ไปได้เรื่อยๆอะค่ะ แต่อาจจะเจอแบบความน่าหงุดหงิดบ้างในช่วงนี้นะ บางทีคุณก็เหม่อลอยนะ ทำให้เขาแบบ อาจจะจับผิดด้วย คือใครที่ชอบเหม่อ ใครที่ชอบแอบเล่นนะคะ ในเวลางานเนี่ยก็อาจจะโดนจับผิดนะ ช่วงนี้เขาจ้องมองคุณอยู่นะ คุณก็ระวังระวังหน่อยแล้วกัน ใครที่กำลังหางานใหม่นะคะ คุณอาจจะต้อง ออกไปหางานเขาเรียกว่าโซนที่คุณ search หางานเนี่ยอาจจะต้องไกลบ้านนิดนึงนะ มันถึงจะได้ แต่ก็มีโอกาสได้ค่ะ ประมาณนี้ เงินเดือนก็น่าจะเป็นที่พึงพอใจเหมือนกัน แต่อันนั้นก็คือต้องเริ่มหาแล้วเนาะ งานฟรีแลนซ์ไปได้สวยนะคะ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ มีคนแนะนำมา คุณอาจจะมีโปรโมชั่น หรือมีส่วนลด มีแพ็กเกจ มีการแลกเปลี่ยนความช่วยเหลือ แล้วก็การ sharing connection ให้แก่กันและกัน อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่ช่วยให้คุณได้งานฟรีแลนซ์มากขึ้น ใครที่ทำงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงนะคะ สายภาษา เกี่ยวกับจินตนาการศิลปะอะไรอย่างเงี้ย งานต่างประเทศ จริงๆมันยังไปได้สวยอยู่นะ แต่เวลาตกลงคุยงานจะต้องตกลงกันเรื่องผลประโยชน์ เรื่องเงื่อนไข เรื่องวันที่ต้องชัดเจนทุกอย่าง เรื่องสุขภาพเนาะ ใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะคะ อารมณ์อาจจะสวิงค่อนข้างที่จะง่ายในเดือนนี้ อันถัดมาเลยอ่ะ ช่วงนี้ให้ดูแลร่างกายให้ออกกำลังกายหน่อย เพราะว่าหลายๆท่านจะมีภาวะ เขาเรียกว่ามันดูเหนื่อยล้า คือร่างกายมันดูเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็มันมีไพ่เหม่ออยู่หลายใบมาก ให้ดึงสติอยู่กับเนื้อกับตัวหน่อยนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าคุณไม่ได้ดูทางได้นะ ใครที่เดินทางตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะ เขาเรียกบอกว่าบางทีคุณจะมองไม่เห็นสิ่งที่ตะปูหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันขวางทางอยู่นะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่อนข้างจะง่าย รวมๆนะคะ ไม่น่าเป็นห่วง ไม่มีจุดที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะ แต่ว่ามีจุดที่ต้องระวังก็คือว่าห้ามเหม่อ ให้มีสติให้มากๆสำหรับเดือนนี้ ความรักไปได้ดีไปได้สวยเสน่ห์ดีนะคะ ให้คุณบริหารเสน่ห์ในเรื่องของการงานนะ แล้วก็ยังไม่แนะนำให้โฟกัสกับเรื่องของความรักฉันชู้สาวหรือการพัฒนามากมายนักสำหรับคนโสดนะคะ อยู่ไปเรื่อยๆก่อนนะ บริหารเสน่ห์ไปก่อน แล้วก็ หาตังค์ดีกว่า เพราะว่าดวงเรื่องของการเงินน่ะเข้ามาค่อนข้างที่จะดี หลายๆท่านมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษด้วย ระวังมีคนมาขอยืมตังค์นะ ชาวลัคนาราศีมีน การขอยืมตังค์ในที่นี้บางทีมันอาจจะไม่ได้มาขอเป็นตัวเงิน แต่เขาอาจจะแบบชวนคุณไปกินข้าว แล้วเขาอาจจะแบบออกให้ก่อนหน่อยอะไรแบบนี้นะคะ จะออกแนวนี้ ไปดูไพ่ Oracle กันบ้าง ไพ่จะแนะนำว่ายังไง Acceptance นะคะ I am learning to accept the things that I cannot change เขาบอกว่าให้เรียนรู้ที่จะยอมรับในสิ่งที่เราไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ เราก็ทำได้แค่ยอมรับมันนะคะ ถ้าเราแอนตี้หรือเราต่อต้านเนี่ย เราจะทุกข์และอึดอัดใจมากกว่าเดิม เขาก็เลยบอกว่าลองเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะยอมรับมันดีกว่า นะ อันที่สอง I acknowledge my fear I replace it with the insight of awareness คือเราก็ยอมรับตัวเราเองด้วยอะเนาะว่าเราก็มีจุดแข็งก็มีจุดอ่อนนะคะ อะไรที่เรากลัวเราก็ยอมรับว่าเรากลัวเนาะ ก็แค่นั้นเองแต่ว่า ก็แค่รับรู้ว่ามันมีตัวตนอยู่แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ให้ทำอะไรนะคะใบที่3นะคะเป็นไพ่ friendship I understand that the friends it's in my life for a reason นะคะก็คือ เขาบอกว่าเพื่อนของคุณหรือมิตรภาพรอบๆตัวคุณน่ะ เขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณน่ะด้วยวัตถุประสงค์อะไรบางอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือการเกื้อกูลหรือการเขาเรียกว่านำพาชักจูงให้กำลังใจกันเนี่ยไปสู่ทางที่ดีขึ้นแต่มันก็มีเพื่อนเจ้ากรรมเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือให้เรียนรู้ที่จะถอยห่างแล้วก็ปกป้องตัวเอง ดังนั้น รวมๆเลยก็อะไรที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็คือยอมรับมันนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นจุดอ่อนที่มันเกิดขึ้นเขาก็ไม่ได้ให้คุณปฏิเสธนะเขาบอกว่าคุณยังมีเพื่อนคุณยังมีสภาวะแวดล้อมรอบข้างที่มันยังเอื้อ หรือในการเขาเรียกว่าช่วยเราอะสภาพแวดล้อมทั้งคนทั้งสถานที่ทั้งสถานการณ์เขายังมีอยู่เพื่อช่วยคุณนะคะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวไม่ว่าคุณจะมีจุดอ่อนอะไรก็ตามอะสุดท้ายที่แท้จริงแล้วอะถ้าคุณมีสติคุณก็ผ่านสถานการณ์ที่แย่ๆไปได้เสมอนะ รวมถึงการ เขาเรียกว่าอย่าง8ถ้วยอะบางทีมันจะเป็นแบบ คือความเสียใจแบบอยากออกไปจากตรงเนี้ยหลายๆคนไม่อยากทำงานอยู่ตรงนี้แล้วอะเจอเจ้านายไม่ดีขี้บ่นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะออกไปให้รู้แล้วรู้รอดแล้วก็ไม่ได้มีกระใจทำงานรู้สึกว่างานมันหนักเกินไปอย่างเงี้ย คุณมีโอกาสที่ดีรออยู่ข้างหน้านะคะถ้าคุณไม่ท้อนะ ไปหางานใหม่อะได้แน่นอนนะคะแล้วงานใหม่ก็น่าจะดีกว่าเดิมด้วยนะ อ่ะก็อวยพรนะคะให้คนราศีมีนมีความสุขนะคะแล้วก็ผ่านพ้นในทุกๆปัญหาไปได้นะคะขอให้มีกำลังใจในการทำงานขอให้มีความสุขเข้ามามากๆนะคะก็ ขอให้โชคดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้สวัสดีค่ะ